สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากดเงินนะครับ เป็นการกดเงินแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะ วันนี้ใช้เป็นกสิกรนะครับ วันนี้จะกดต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าบัญชีของผมอยู่ที่ สมุทรสาครนะครับ แต่ผมจะมากดที่ศรีสะเกษนะ ตัวนี้จะใช้โดยวิธีการกดแบบผ่านแอปพลิเคชันนะครับ มันจะได้แบบฟรีค่าธรรมเนียมเนาะเพราะข้ามเขตโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับขั้นแรกเราก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน K Plus นะครับ แล้วกดเข้าไปอย่างนี้ อ่ากดใช่นะครับ อ่านะครับ เสร็จแล้วเรากดไปที่ธุรกรรมนะครับ ในแอปพลิเคชัน แล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานปกติเลยนะครับ อ่านะครับ จากนั้นให้กดไปที่ บริการอื่นๆครับอ่ากดไปที่ถอนเงินเลยก็ได้ครับ หน้าแรกนะถอนเงิน นะครับเขาก็จะมีจำนวนเงินที่เขาเลือกไว้ให้ แต่ถ้าเรา มี มีความต้องการไม่ตรงกับที่เขาเลือกไว้ให้เราก็กดเลือกจำนวนเงินครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น สามพันสองร้อย นะ ผมก็กดไปที่ สามพันสองร้อย แล้วก็กดตกลง ครับจากนั้นกดยืนยัน แล้วก็ใส่รหัสพินของแอปพลิเคชัน อ่าอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็มากดที่ตู้นะครับ อ่าจากนั้นมากดที่ตู้นะครับ กดไปที่ถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับเนี่ยกดไปตรงนี้ แล้วกด K Plus นะครับ จะมี คิว อาร์ มาแล้วก็สแกนนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มยืนยันที่ตู้นะครับ อ่าก็จะรับเงินเลยนะครับ นี่นะครับเงินก็ออกมาแล้วเราก็รับเงินนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสลิปไม่มีเพราะว่าสลิปมันมีอยู่ที่แอปพลิเคชันแล้ว ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการถอนเงินแบบฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ